สวัสดีครับผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเราสามคนอีกครั้งหนึงผมกับช่อง IPOND TV นะครับเป็นก็จะเป็น reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานใน อี พี ที่ สองร้อยสิบแปด นะครับผมหลังจากเมื่อปีแล้วก็ไปจบตรงที่พวกถังซานเสี่ยวอูพ่อแม่
ใช่
ก็ไปกันที่สำนักอาห้าวเทียนเพื่อที่จะแบบว่าเหมือนพระท่านพ่อเนี่ยกลับเข้าสำนักอีกครั้งหนึ่งแต่คือมีหลายฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยยังไม่อยากให้กลับมาเพราะว่าบัญชีความแค้นนี้มันแค้นเหลือเกินโดยเฉพาะผู้โสเจ็ดที่เขายกเรื่องของลูกเขาที่ต้องมาแบบว่าเหมือนสูญเสียไปจากเหตุการณ์ที่เหมือนแบบว่าท่านพ่อนี่คือเหมือนแบบแบบว่าเหมือน
ไปมีเรื่องกับสนาม
เออ
จน
ให้ลูกเขาเขาเสียอะไร
ประมาณนั้นก็แค้นมากๆแหละแต่ว่าก็เลยยื่นข้อเสนอถ้าว่าถังซานนี่สามารถอดทนต่อต่อพลังของเขาได้แต่ต่อต่อการโจมตีอะไรอย่างเงี้ยก็จะยินยอมแต่เหมือนก็รู้ทั้งรู้แหละว่ายังไงถังซานก็อดทนได้อยู่แล้วแต่ว่าศักดิ์ศรีมาค้ำคอ
ใช่
จะไปยอมรับ
ขอดื้อหน่อย
เออขอขอลองสู้หน่อยอะไรอย่างงี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อในชั้นของอนิเมะเรื่องนี้ใน อี พี ที่สองร้อยสิบแปดนะครับผม
ตอนที่สองร้อยสิบแปด
เริ่มแล้ว
ผู้อาวุโสเจ็ดเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์ทุกครั้งที่ฟาดค้อนห้าวเทียนจะหนัก สองพันห้าร้อย กิโลและวิญญาณยุทธแยกร่างก็แปลว่าเสี่ยวซางต้องรับพลังโจมตีสองเท่า
เจ้านุ่ม ตั้งใจรับค้อนของข้าให้ดี ทักษะที่เจ็ด กายแท้วิญญาณอาวุธ
กายแท้วิญญาณอาวุธนะ
ทุบ
ทุบ ชิว
เออ
นี่คือทักษะที่สองของกระดูกวิญญาณเอ้อหนิง
เจ้าเด็กบ้าข้าประเมินเจ้าต่ำไปขอดูหน่อยว่าเจ้าจะต้านกายแท้วิญญาณยุทธแรงกดสองเท่าไหวหรือเปล่า
เออ
สองเท่าด้วย
สองเท่า
เออสิ ออกเลย ฟาดเข้าไป
เออหมิงมา
กระดูกนี่นี่
โอ้โห
ทักษะกระดูกวิญญาณแขนซ้ายไถ่ฐานปืนใหญ่ไถ่ฐานสนั่นนภา
ปืนใหญ่ไถ่ฐานสนั่นนภาใช้ประโยชน์จากการควบคุมแรงถ่วงบีบอัดอากาศให้เป็นพลังงานอันน่าสะพรึงในพริบตา
อืม
มาเลย
ดัน
ที่เท่ากับเอ้อหนิงโจมตีด้วยพลังทั้งหมดเทียบเท่าทักษะที่เก้าของราชธินานามทั่วไป
เขาแค่ใช้ทักษะกระดูกวิญญาณก็ต้านกายแท้วิญญาณยุทธสองเท่าของเจ้าเจ็ดได้
โอ้ย
โอ้ยของเจ้าเด็กคนนี้ไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เขาตอบโต้การโจมตีของข้าได้ยังไง
เจ้าเจ็ดถอยก่อนถ้าการโจมตีเมื่อกี้ไม่ได้เล็งไปที่ท้องฟ้าเกรงว่าคงไม่ได้ถูกบีบให้ถอยกลับได้ง่ายแบบนี้แน่
เจ้านุ่มข้าแพ้เจ้าแล้ว
เออ
จากนี้ไปเรื่องของข้ากับถังเฮาเลิกแล้วต่อกัน
เอา
ผู้อาวุโสเจ็ดล่วงเกินท่านแล้ว ไม่เลว ถังซาน ดูจากฝีมือเจ้าจะมีสิทธิ์ออกความคิดเห็นในสำนักแล้ว ที่เจ้าอยากแก้ต่างแทนถังเฮา ก็แปลว่าเจ้าสงสัยการตัดสินใจของอดีตเจ้าสำนัก อีกทั้งกล้าท้าทายอำนาจของหอผู้อาวุโส รู้หรือไม่ว่าผลที่ตามมาจะเป็นยังไง
ไม่จบอีกเหรอ
ไม่ว่ายังไง ถังซานก็จำเป็นต้องเรียกร้องความยุติธรรม
ผู้ไม่เคารพหอผู้อาวุโสเท่ากับทรยศสำนักผู้อาวุโสทั้งห้าจะลงมือสังหารเจ้าพร้อมๆกันเลย เสี่ยวซาน
ถ้าเช่นนั้น ข้าน้อยถังซานขอท้าทายผู้อาวุโสทั้งห้าตายไม่เจียดกัน
มึงเป็นกูจะหยุดแล้วนะ หยุดเถอะ
ข้าไปยอดเขาทะลวงเมฆา
กลัวที่ไหนอ่ะ
เออ ก็มาเลยสี่ห้าคนน่ะ
พอเถอะจ้ะ อย่าฝืนเนาะ
จะได้เป็นผู้อาวุโสต่อหรือเปล่า
พอฉันต้องได้
โดนเด็กมันถอนงอกแล้ว
โอ้ยแค่กลับเข้าสำนักอะไรนะ
เออ
เขาบ้าไปแล้วน่าสิกล้าท้าผู้อาวุโสทั้งห้าคนเดียวเนี่ยนะ
ห้าเชียวนะ
เดี๋ยวรู้เลย
แล้วประเด็นคือเขาเรียกว่าไงนะ นี่ก็แบบว่าข้ออ้างมาหลายอย่างแล้วนะแบบว่าทำตามทุกอย่างแล้วนะ
ใช่ก็ไม่หยุด สงสัยไอ ออกเทพสมุทรจะมาแล้วแหละ ไอ้ตีศูนย์ใช่ไหม
มันต้องได้ใช้แล้วมั้ง
ผู้อาวุโสและทุกคนจะฟังข้าแก้ต่างเรื่องครั้งนั้นของพ่อแม่ข้าสักครั้ง
โลกวิญญาจารย์ให้เกียรติความสามารถเสมอหากเจ้าชนะการต่อสู้ข้าจะถอนทุกคำที่เคยพูดไป
พูดแล้วนะ
ถ้าหากเจ้าพ่ายแพ้จะต้องรับโทษตามความเหมาะสมกับสิ่งที่เจ้าทำวันนี้
ฮะ ราชธินานามห้าคนเหรอ
ท่านช้าก่อนเสี่ยวซานยังเด็กไม่รู้ความแต่เขาเป็นอัจฉริยะหายากในรอบร้อยปีของเฮาเทียนขอให้ท่าน
เจ้าสำนักถังซานกำลังคัดค้านคำสั่งสุดท้ายก่อนสิ้นใจของพ่อท่าน ท่านต้องเข้าใจ ศึกนี้เกี่ยวข้องกับศักดิ์ศรีของสำนัก
ปล่อยเขาปล่อยเขาไปเถอะท่านลุง
ท่านลุงอ่ะนั่นพ่อฉัน
ราชธินานามทั้งหมดของปีปีตรงที่นำมาวันนั้นแน่
ไว้ใจข้านะ
พี่ระวังตัวด้วยนะ
คิดทวงความยุติธรรมให้ท่านพ่อขจัดความบาดหมางคนในตระกูลนำพาความสามัคคีทุกอย่างขึ้นอยู่กับครั้งนี้ข้าจึงแพ้ไม่ได้ศึกนี้จะปล่อยให้พวกเขาเป็นฝ่ายได้เปรียบไม่ได้ต้องควบคุมไว้ก่อนผู้อาวุโสระวังด้วยเป็นความปีศาจกระจกแห่งดับสูญ
ผู้อาวุโสระวังด้วย
เตือนหนึ่ง
เตือนแล้วนะ
วันนี้เราจะขอกำราบความโอหังของเจ้าให้ดู
ประมาณว่าเด็กมันโอหัง
ผนึกค่ายกล เฮ้ย
แต่ห้าคนลุมมันก็ต้องแบบ
มันก็จะแก่งกว่าแหละ เป็นค่ายกลนะ
แรงกดดันรุนแรงมาก
ไม่คิดว่าเหล่าผู้อาวุโสจะรวมพลังโจมตีทันทีที่พลาดโอกาสสำคัญ
ค่ายกลเป็นแค่ภาชนะ จุดสำคัญคือการประสานการโจมตีที่ผนึกกับค่ายกลที่เหล่าผู้อาวุโสใช้เวลาหลายปีที่จะหล่อหลอมมันออกมา
ประสานการโจมตีครั้งที่หนึ่งขอสะเทือนฟ้าดิน
โห
มันเหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะปุโรหิตเจ็ดอ่ะ
เออ
รับด้วย
อุ้ยสะเทือนเลย
สะเทือนสะเทือน
อ่ะชาร์จชาร์จ
ขาดก่อน
การประลองนี้จบแล้วเหรอ ถังซานอ่อนด้อยขนาดนี้เชียว
ใจเย็นใจเย็น
มาละ โอ้
สีดำ
สีชิงเถอะ
พี่เสวียไม่ได้เจอกันนานแล้วพี่เสวีย
เรื่องที่สั่งให้ไปสืบเมื่อคืนมหาจักรพรรดิสุยเยี่ยหารือกับขุนนางหลายคนเรื่องตั้งรัชทายาทส่วนใหญ่เอียงไปทางฝั่งองค์ชายรองจักรพรรดิทรงชื่นชมว่าฉลาดมีคุณธรรมเมตตาประชาชน
ชายรอง
เหมาะเป็นกษัตริย์
ที่เข้าข้างหมด
ได้รับคำชมจากเสด็จพ่อซะด้วย รีบกำจัดเขาซะ
พะยะค่ะ
มันเป็นเรื่องในอดีต
อืมเรื่องอดีต
ให้อภัย ตัวเองได้ไหมก่อน รอบค่า
เป็นไปได้ยังไง
เอา
โชคดีที่คอนห้าวเทียนดูดซับวงแหวนแสนปีของเอ้อหมิง
เลือดออก
ใช้พลังวงแหวนเสริมการควบคุมจึงต้านการโจมตีของเหล่าผู้อาวุโสได้
การประสานโจมตีครั้งแรกในค่ายกล
มีวงแหวน
แต่คนธรรมดาถูกโจมตีด้วยแรงกดห้าเท่าก็คงหมดทางจะเอาคืนยิ่งการโจมตีครั้งต่อๆไปยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย
พี่ต้านไว้ได้ แต่ว่า แผนการต่อสู้ผิดเพี้ยนไปหมดแล้ว
เดี๋ยวนะพอโจมตีครั้งแรกไปแล้วต้องใช้เวลารวมพลังในการโจมตีรอบสอง ที่เป็นโอกาสของข้าต่อให้ต้องเจ็บหนักก็ต้องชิงได้เปรียบ ทักษะที่แปด
แล้ว
ชาวาน
ชาวาปีศาจ
ปีศาจ
ฤทธิ์เดชวานเพชฌฆาตปีศาจเงินครับ
เด็กเมื่อวันซืนบาดเจ็บมากขนาดนี้ยังใช้ทักษะที่สองของวงแหวนแสนปีได้อีกข้าจะต้านเขาไว้ก่อน รวมพลังโจมตีต่อไปเฮ้ย ค้อนเดียวสถานพิภพ
ค้อนเดียว
ค้อนเดียวสถานพิภพของเขาคือการโจมตีเดี่ยวที่มีพลังแกร่งที่สุด
ฮะทำไมการโจมตีของเขาถึงเลี่ยงข้าไปเกิดอะไรขึ้น
อ้าว มาแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวรู้เลย โอ้โห
คนอื่นเออ
โดน
เอาเทียนพิทักษ์กาย
ป้องกัน
สร้างเกาะไว้
ความแบบว่าความตีศูนย์อะ ปัง
โอ้ย
เออควงหนึ่งที
ค้อนเดียวสถานพิภพของข้ายังไม่ถึงว่าจะถูกกำจัดอย่างง่ายดาย
ดูสิเขาถืออะไรอยู่
เอาแล้ว
ไม่ยอม
ไม่ยอม
รวมพลังห้าคนมีข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือมีพลังทวีคูณ ข้อเสียคือใช้เวลาในการรวมพลังเพื่อโจมตีนานขึ้นและไม่มีความคล่องตัว
โอ้
โห
คิดว่าพวกท่านร้อนใจและส่งคนที่แข็งแกร่งที่สุดมาสู้กับข้า ที่เหลือจะอยู่รักษาค่ายกลรวมพลังประสานการโจมตีครั้งต่อไป ขอเพียงคนที่เหลือเลือกที่จะป้องกัน ข้าก็ ไม่ปล่อยให้พวกท่านโจมตีได้อีกแน่
เอาคืนไป
เออ
เห็นยังเห็นหรือยัง เห็นยังนี่ถืออะไร
อยู่ด้านหลังคืออะไรนะ
มันเป็นตรีศูนย์เทพสมุทร
สิบสามสุวรรณตรีศูนย์กระบวนที่หนึ่งคลื่นลมไร้สิ้นสุด
โว้
มาแล้วจ้า
เขาสอนเองด้วยดิใช่ไหม เป็นสมุดอ่ะ วู้
ไป
น่าจะตึงไม่อยู่กับที่ป่ะ
เออตึงเอาไว้ อืมสู้เหมือนกันเว้ยอันนี้ก็สู้เว้ย อืม
คุณจะขวางการโจมตีของถังซานไว้ไม่ไหวอ่ะ
ขาแข็งแกร่งมากขยับไม่ได้เลย
เออโดน
โดน
เสี่ยวซานควบคุมเหล่าผู้อาวุโสได้
อืมคลื่นลมไร้สิ้นสุดเวลาที่จำกัดคือแปดวิ
ทำไมเขาไม่ใช้กระบวนท่านี้ตั้งแต่แรก
ถ้าใช้กับคู่ต่อสู้ที่ฝีมือแข็งแกร่งอัตราความสำเร็จจะต่ำเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดพี่จึงใช้ฤทธิ์เดชวานเพชฌฆาตสีเงินทองก่อนเพราะเหตุนี้เหล่าผู้อาวุโสที่ตกอยู่ในอาการบ้านหมุนก็จะทนต้านทานไม่ได้
บ้านหมุน
แปดวิแปดวินาทีรวมกับตรีศูนย์เทพสมุทรคือโอกาสเดียวที่จะชนะเหล่าผู้อาวุโสได้ สิบสามส่วนตรีศูนย์กระบวนที่สองลอยชายพันปี
ลอยชายพันปี
ลอยชายพันปี
ความหนาวเย็นเหรอ เนี่ยเย็นเย็น โอ้โห เคลือบเลย อืมอืม
เจ้าสาม เมื่อกี้เจ้ารับการโจมตีแทบทั้งหมดจะเป็นยังไงบ้าง
ไม่ต้องห่วงเรารีบไปจัดการทั้งสอง
ยังยังไม่หยุด
ทักษะกระดูกแขนขวามหาวานรยักษ์ เล็บเทพเชือกขาฟ้ามรกต
วันนี้ได้เปิดหูเปิดตาดีจริงๆ
เออ
ไหนกันเนี่ย
ตาหมิง
คนดูอ่ะสนุก
ใช่คนโดนอ่ะไม่สนุก ตามอีกแล้วใช่ป่ะ
ใช่
แย่แล้วสัมผัสทั้งหกกับพลังวิญญาณถูกควบคุม
อืม
กรงเล็บเทพเชื่องช้าฟ้ามรกตกำหนดเป้าไล่ตามหากโดนเข้าไปสัมผัสทั้งหกและการเคลื่อนไหวของผู้ที่โดนจะถูกควบคุมให้ช้าลงสิบเท่า
โหสิบเท่า
ควรจบได้แล้ว
ถังซานถังซานมึงนี่ก็ห้าวเหมือนกันนะ เอาเรื่องนะเด็กคนนี้ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
ไม่ถึงตายหรอก
ไม่ฆ่าหรอก
เท้าเทียนพังแน่
สารพิษมรกตกับมหาวานรยักษ์สมเป็นราชาแห่งพงไพรที่แกร่งที่สุดเป็นแค่กระดูกวิญญาณแต่สองทักษะที่พวกเขาให้ถังซานคือหนึ่งควบคุมหนึ่งระเบิดพลังอานุภาพไร้จำกัด
ดูเหมือนข้าผู้อาวุโสตอนนี้จะรู้สึกแย่มากๆ
สำหรับราชธินานามทั้งห้าท่านถ้าจะแก้กรงเล็บเทพเชื่องช้าฟ้ามรกตนั้นไม่ยากแค่ใช้การโจมตีในรูปแบบพลังของทักษะวิญญาณที่แปดก็ทะลวงได้แต่ทว่าพวกเขายังอยู่ในการควบคุมไม่มีโอกาสใช้ทักษะวิญญาณ
พอเถอะ
บอกแล้วอย่าฝืน
เอออย่าฝืนเลย
เสี่ยวซานชนะแล้วถึงตอนแรกจะเพลี่ยงพล้ำแต่พลิกกลับมาชนะได้ไม่ง่ายเลยจริง
ถ้าต้านเหล่าผู้อาวุโสตอนเผชิญหน้าไม่ได้ต่อให้มีตรีศูลเทพสมุทรก็คิดว่าคงลำบากอยู่ดี
น่าเสียดายทำให้ผู้อาวุโสต้องลำบากไม่น้อย
ๆไม่ต้องห่วง
ผู้อาวุโสขอเอง
ใหม่มีอนาคตสำนักมีความหวังต้องดีใจถึงจะถูก
ใช่ถูก
ถูกต้อง
แรงจะหอยไม่มีตอนนี้ เหนื่อย
ถังซานเรายอมรับความพ่ายแพ้แล้ว แต่การเติบโตของเจ้าทำเราแปลกใจ
ถังซานขออภัยที่ล่วงเกิน ความจริงที่ถังซานกล้าท้าทายเป็นเพราะคนผู้หนึ่ง
ใคร
เล่าให้ฟังแล้ว
ท่านผู้นี้
ท่านทวดยังไงล่ะ ยิ่งกว่าท่านปู่อีกเลยเนี่ย
อืม
ตัดได้เชี่ยมากเลย
จริง
ตัดอันเนี้ยตัดตอนต่อสู้ทิ้งไปให้แบบว่าต่อสู้แบบเป็น อี พี หน้าเขายังกินดีกว่า ตัดอย่างนี้มันกำลังจะอธิบายเลยว่า
อ่ะเขาบอกว่าก็ดูต่อสิ
ก็ดูไปได้ไง
เออ
ถ้าไม่ถ้าไม่ติด วี พี ฉันดูไปแล้วเออนะ
เออ
แต่ว่าเขากำลังจะเล่าให้ฟังว่าแบบจริง ๆ แล้วที่แบบว่ากล้าที่จะแบบว่าอ่า
ท้าประลองอ่ะฮะ
ท้าประลองเพราะว่ามีอีกท่านหนึ่งที่เขาแบบหนุนหลังอยู่
ใช
อืม่
ก็คือท่านทวดถังเฉินนั่นเอง
อือหือ
ครับ
ถ้าทุกคนเห็นก็คงแบบโอ้โหโอเค
อืม
มึงมีทุกอย่างแล้วเด็กคนนี้
<laughs>
มีทุกอย่างที่โลกใบนี้ต้องการ
ใช่
ใช่ไหมดีกว่ามีทุกอย่างที่ปีปีตรงต้องการ
ต้องการ
<laughs> แต่ก็เอาไปหมดแล้วจริง
ก็บอกแล้วว่าอย่าฝืนท่านอาวุโส
ใช
ๆเออแต่เขาแต่เขา
่
เออ
ไม่รู้ไงว่าแบบถังซานแบบพัฒนาไปถึงไหนแล้วเพราะว่าใครจะไปรู้ว่าเด็กคนนี้มันห้าวเป้งชิบหายเลยห้าวแบบห้าวอ่ะ
อืม อืม
เอาจริงขนาดห้าลุมหนึ่งนะ
เออยังแบบกล้ายอมรับการท้าประลองครั้งนี้เออแบบต้องบอกหนึ่งหนึ่ง
ไม่สิต้องหนึ่งลุมห้าต้องอย่างนี้
ไม่หรอกจริงๆ
ห้าเนาะ
อ่าฮะ
ต้องเท้าความมาว่าจริงๆอ่ะเขาว่าทำทุกอย่างตามที่ท่าน
ใช่
ข้อกำหนดใช่ป่ะเออ
แบบว่าผู้อาวุโสทำข้อกำหนด
หมดแล้ว
มาหมดแล้วประมาณสองสามรอบก็
อืม
เออ
ยังไง
เหมือนเขาก็จะตั้งข้อแม้ขึ้นมา
ไม่
เออตั้งข้อแม้มา
อีกอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เรื่อยๆจนแบบว่าเอาเอาสู้ก็สู้เอาสิเออ
เออ
เออสู้ก็จะจะได้จบจบไปเลยอะไร
มา เออ
เพราะว่ามาครั้งนี้ก็กะเดินหน้าเต็มพลังอ่ะก็
อย่างเงี้ย อืม
เออ
ไม่ได้กะถอยอยู่แล้วให้ทำแล้วก็ทำเอาซีอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ดีนะมันทำให้คนในสำนักรวมถึงผู้อาวุโสทั้งห้าได้รู้ว่าหูถังซานนี่คือแบบ
จะเอายังไงเออ
เนี่ยได้เห็นฝีมือใช่
เออเก่งขนาดไหน
คือจริงๆอ่ะสิ่งที่เขาต้องต้องการจะบอกคือแค่แบบว่าขอทวงความยุติธรรมคืนให้
ให้พ่อ
ให้พอ
ให้พ่อได้ไหมก็แค่อ่าพ่อกลับมาเข้าสำนักแค่เนี้ยจริงๆของมี
เออ
ให้รับฟังอืม
แค่นี้ แค่นี้จริงๆ จริงๆนะแค่แบบว่าโอเคต้องรับกลับนะเพราะว่าทำได้ตามข้อตกลงหมด
ก็กูบอกแล้ว
ใช
แล้ว
่
ไม่ยอม
มันเป็นศักดิ์ศรีเอาเอาจริงจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ผู้อาวุโสเจ็ดนี่แหละ
เออมันเป็น จริง
คนเดียวเลยคนอื่นอ่ะถ้ายอมรับก็จบแล้ว
อ่ะแต่เรื่องลูกเขาอะโอเคได้
อ่ามีมัน
อ่าใช่มี
เพราะว่า
มีน้ำหนัก
มีน้ำหนัก
เขาว่าก็
พอ
มีน้ำหนัก
เสียใจเพราะเขาสูญเสียคนเป็นเป็นเออคนเป็นที่รักของเขาอย่าง
อือฮึ
เออ
ลูกชายอะแต่คนอื่นอะคือแบบไอ้ยไม่ได้มันดูถูก
ดูถูกอะไรนะสำนักผู้อาวุโส
มันไม่ได้เออแบบว่าเขาเขาเหมือนก็เหมือนดูถูกกับเจ้าสำนัก
เออ
ใช
คนก่อน่ก็คือคุณปู่ใช่ไหม
อ่าท่านปู่
เออท่านปู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนอันนั้นเขาเป็นลูกของท่านปู่ปะ
คนไหน
คนเออน้อง
คนเจ้าสำนักปัจจุบันใช่ไหม
เออเจ้าสำนักปัจจุบันอะอ๋อเหรอ
ไม่ใช่พี่เออเอาเจ้าเจ้าสำนักอะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
คุณลุงอะเหรอใช่ปะเป็นลูกเป็นลูก
เออ เออที่เป็นเออเป็นลูกใช่ไหม
ก็คือเป็นพี่ชายของถังห้าวไง
ทางห้าว
เออเขาก็ยังบอกเลยว่านั่นพ่อแบบว่าประมาณว่า
เออ อารมณ์นั่นพ่อกู
เออที่เขาบอกว่านี่เขาดูถูกพ่อนะอืม
นั่นพ่อกู
นี่นี่ก็เป็นลูกนี่ยังไม่อะไร
เออ
กูยังไม่
ยังไม่
เลย
อะไรเลย
อะไรเลยอย่าคิดแทนเนาะ
อารมณ์มันอารมณ์ห้าคนเนี้ยเหมือนเป็นญาติอะญาติที่มันแบบขี้จุกจิก
เออ เออญาติผู้ใหญ่อ่ะ
นึกออกปะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เราจะมี
ใช่
ใช่
ญาติแบบกลุ่มแบบอย่างเงี้ยกันเกือบทุกคนที่แบบว่าขี้จุกจิกเรื่องของเราแบบต้อง
เออ
อย่างนั้นไม่ได้นะมันต้องอย่าง
เอ้ย
อย่างนี้ไม่ได้
นี้อย่างนี้
นี่ว่านี่
นะเออ
เออ
ลูกอยู่นี่ยังไม่อะไรเลยแล้วอะไรห้าคน
อย่าคิดแทน
อ่ะคิดถ้าคิดในแง่ดีคือเขาว่าเขาว่าเห็นแก่ประโยชน์ของสำนักถัง
สำนักอ่า
เท่าเทียนอ่ะคิดแค่นั้นก็พอละกันเพราะมันจบไปแล้ว
เออ
อย่าไปโกรธเขาเลย
อืม
อืม
โกรธ
<laughs>
เพราะยังไงเรารู้เราก็รู้อยู่แล้วว่าถังซานอะคนของเราอะคนของเรา
ใช่ใช่ใช่
เก่งคนของเราเก่ง
ของเรามันเก่งอยู่แล้วยังไงก็น่าจะแบบว่าต่อกรได้ไม่ยากอยู่แล้วแหละแต่ก็จบก็ถือว่าจบด้วยดี
อ่า ใช่
แล้วไปแล้วก็ไปรอดูตอนถังซานอธิบายเรื่องถังเฉินอีกทีละกันว่าเขาจะที่ถ้าอธิบายขนาดนี้ยังไม่ยอมอีกเขาจะยังไงนะ
เออ ก็นี่ไงถึงบอกไงว่า ถ้าขนาดนี้เรายังไม่ยอมอีก
เออกูก็ไม่ไม่เข้าสำนักละเอออยู่อยู่บนภูเขากันไปนั่นแหละ
เรื่องของมึง
เออ
กูไปพ่อกลับ
พ่อ
อยู่กันบนภูเขาไปนั่นแหละ
คิดว่าคงยอมแหละเออเรารอดูกันใน
เออ
อี พี หน้าละกันแต่ อี พี สนุกได้เห็นการโอ้โหต่อสู้
สนุกมาก
อืม
แล้วก็ถังซานก็แบบค่อยๆค่อยๆฉายวิชา
อืม
ของตัวเองออกมาให้เห็น
ครับ
ว่าแบบมีอะไรโน่นนี่นั่นโน่นจนทุกคนก็จะเลยช็อกสุดชอบสุดคือนี่เลย
อืม
ตอนถังซานเอาตีสูตรลงมา
อืม
แล้วเด็กเรียนผู้หญิงว่า นั่นคืออะไรอ่ะ แต่เขาไม่รู้ไง
เออ
ใช่ใช่
เขาไม่รู้ว่าในโลกใบใหญ่นี้มีอะไรเขาคงตกใจว่ามันคืออะไรวะเป็นตีสูตรสีทอง แต่ใครจะรู้เราว่านั่นคืออาวุธที่แข็งแกร่ง
อาวุธเทพ
มากๆอะไร
เทพที่ใครเห็นก็ต้องแบบกลัวอะไรอย่างเงี้ย เออพอได้แบบเห็นก็อย่างที่คนนั้นบอก โอ้เหมือนได้เบิกโลกเลยเนาะ
เออเอ้ยเบิกเนี่ยเบิกเบิกได้เปิดโลก
ไม่ได้เปิดโลกเลยเนาะ
เลยอะไรเงี้ย
รู้สึก ดูครั้งนี้คุ้มค่าจังเลย
เออ
เพราะว่าเขาอยู่ในสำนักเขาก็เห็นแต่วิชาค้อนไงเขาไม่เคยเห็นวิชาอื่น
ใช่เพราะว่าอะไรเป็นคนดูอะสนุก
ใช่
แต่คนโดนอะเจ็บ
ก็ช่วยกันประคองไป
เอาคนนั้นเป็นพี่ชายหรือน้องชายทางห้าวนะ
เป็นพี่ชาย
เป็นพี่ชายคนที่พี่ชายบอกว่า ตอนนี้ท่านอาวุโสทั้งห้าจะต้องรู้สึกแย่มากๆรู้สึกแย่จริง
ชอบสุดทางท่านบอกว่า ต้องขอโทษด้วยที่ล่วงเกิน
ขอโทษด้วยที่ล่วงเกิน
เกินอยากหา
เห็นไหมเด็กมันจะมีสัมมาคารวะเลย
เด็กมันมีสัมมา
มันรู้ว่ามันทำอะไรผิดมันก็แบบขอโทษขอโทษตลอด
ใช่
มีแต่ผู้ใหญ่เนี่ยไม่หยุดไม่สิ้นนาทีหนึ่ง
เออ
เรื่องนี้ก็ไอตอนนี้มันเทิงมากอะนะ
จริง
นอกจากการต่อสู้ก็จะได้เห็น
อืม
อุปนิสัยของตัวละครแต่ละตัวว่าเป็นยังไง
อ่าฮะ
เออก็สนุกดีบันเทิงดีนะส่วนฝั่งของเอ่อเชนเสวีย
ครับ
ก็เริ่มเข้าสู่บททดสอบที่ แปด แล้วเนาะเรื่องของไอ้ที่เป็นสีดำ
อ่า อันนี้จะเป็นสีดำเพื่อจะยากขึ้น
เป็นด่านที่สองอะไรประมาณนี้
แล้วก็เหมือนจะเป็นแบบตัวเองในอดีต เออ
ใช่ เพราะว่าทำสิ่งน่าน่าจะเหมือนกับเรื่องราวของตัวเองแล้วทีเนี้ยต้องมาแบบว่าเขาเขาใช้คำว่าใครคำว่าอะไรนะ
อ่า
พิพากษา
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 ความผิดของตัวเอง
อืม
ว่าตัวเองทำอะไรผิดบ้าง แล้วจะรับผลของการกระทำได้ไหมจะรับบทลงโทษได้ไหม
อืม
อืม
ถ้าผ่านไปได้เราว่านั่นแหละที่จะผ่านไปสู่ขั้นต่อไป
อ่า
แต่ในที่มันอยู่ที่ใจของเชียร์และเสียแล้วว่าจะยอมรับได้ไหมเพราะว่าสิ่งที่ตัวเองเคยทำตอนเป็นอ่า
ครับ
เสียชิงเหอ
เสียชิงเหอ
มันเลวร้ายขนาดไหน
อ่าฮะ
นั่นแหละจะได้เห็นแหละก็ต้องไปรอดูกันนะครับ โอเค แต่นี้ก็จบแล้ว Station กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานใน อี พี ที่ สองร้อยสิบแปด นะครับ ก็หวังว่าจะได้ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ภูตถังซาน แล้วก็แท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผม วันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ